68 ข้อคิดดีๆ จาก Robert Kiyosaki ถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกหรือว่า Rich Dad Poor Dad เนี่ยก็ต้องรู้จัก Robert Kiyosaki เป็นอย่างดีนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เขียนหนังสือมาแล้วเปลี่ยนชีวิตผู้คนมากมาย สอนให้คนเนี่ยเข้าใจทั้งเรื่องการเงิน แล้วก็การมี financial independence เนี่ยมากขึ้น สอนเรื่องการมี passive income การที่แบบคนรวยทำยังไง คนจนทำยังไง ต้องทำยังไง ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มเดียวเปลี่ยนชีวิตคนมากมายได้แบบนี้ แสดงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยต้องมีอะไรให้เรียนรู้แน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ 68 ข้อคิดดีๆ จาก Robert Kiyosaki กัน ข้อแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่า ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนนะ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยเขาใช้เวลายังไง ข้อที่ 2 ก็คือคนรวยเนี่ย มักที่จะซื้อ asset หรือว่าซื้อสินทรัพย์ใช่ไหม ในขณะที่คนรวยเนี่ยก็จะแบบมีแต่ค่าใช้จ่าย คนที่เป็น middle class หรือว่าคนแบบชนชั้นกลางเนี่ย ก็มักที่จะ ซื้อ liability ใช่ไหม แต่ก็คิดว่าตัวเองกำลังจะซื้อ asset เขายกตัวอย่างง่ายๆนะ อย่างที่ตัวอย่างที่เขาชอบพูดก็คือ ถ้าเราซื้อบ้านแปลว่าเรากำลังซื้อ liability เพราะว่าถ้าเราซื้อบ้านแล้วกลายเป็น asset เนี่ย คือเราต้องซื้อบ้านแล้วปล่อยเช่า ถ้าเอาคิดง่ายๆนะ ถ้าเป็น asset ก็คือมันต้องทำเงินให้เรา แต่ถ้ามันเป็น liability เนี่ย คือมันจะทำให้เงินเราอ่ะมันหายไป ข้อ 3 ก็คือว่า ถ้าใครเนี่ยมีความ เดือดร้อนนะหรือต้องดิ้นรนเรื่องการเงินเนี่ย มันแปลว่าคนคนนั้นน่ะ กำลังทำงานทั้งชีวิตให้กับคนอื่น ก็คือพูดง่ายๆเป็นพนักงานเงินเดือนนี่แหละ เพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย เขาจะทำงานเพื่อตัวเอง ข้อ 4 ก็คือ มันไม่ใช่ว่าสิ่งที่เราพูด มันจะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเรานะ แต่มันเป็นสิ่งที่เราอะคอยบอกตัวเองนี่แหละ กระซิบออกมา มันเป็นสิ่งที่มี power ที่สุด เช่นบางคนอาจจะพูดอะไรก็ได้นะ บอกว่า เฮ้ย ฉันน่ะ เก่ง ฉันประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเขาไม่ได้บอกเรื่องนี้กับตัวเอง แต่เขาไปพูดกับคนอื่นน่ะ เขาก็อาจจะทำไม่ได้ก็ได้ เหมือนกับคนขี้อวดน่ะ กับคนที่แบบเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันก็มีความต่าง ข้อ 5 ก็คือ ถ้าเราอยากที่จะไปไหนนะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือให้หาคนที่เคยไปที่นั่นแล้ว อันนี้เขาก็แปลได้ว่า ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย ก็ให้หาคนที่ อยู่ในจุดที่เราอยากที่จะเป็น แล้วเราก็ดูว่าเขาทำยังไง แล้วก็ทำตามนั้น ข้อ 6 ก็คือ ผู้ชนะเนี่ย เขาจะไม่กลัวการแพ้นะ แต่ว่าพวกคนแบบผู้แพ้ก็จะกลัวใช่ไหม เพราะว่าการล้มเหลวหรือความผิดพลาดเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการประสบความสำเร็จนี่แหละ คนที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงความล้มเหลวเนี่ย ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการประสบความสำเร็จไปในตัวด้วย ก็คือพูดง่ายๆนะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ย อย่ากลัวว่าเราจะล้มเหลว อย่ากลัวว่าเราจะแพ้ เพราะถ้าเรากลัวเนี่ย แล้วเราก็จะไม่เรียนรู้ เราก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ข้อ 7 ก็คือเงินเนี่ย มันเป็นแค่ ไอเดียอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากที่จะมีเงินมากขึ้นเนี่ย เราก็แค่เปลี่ยนวิธีการคิด มันก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้ว ข้อ 8 ก็คือเขาเนี่ยก็เห็นหลายคนนะก็มีปัญหาทางด้านการเงินใช่ไหมแล้วคนส่วนมากพวกเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานหนักด้วย แต่เพราะว่าเขาเนี่ยอาจจะยึดติดกับไอเดียเก่าๆมากไปหน่อยก็คือไอเดียที่พ่อจนเขาสอนนะก็คือว่าทำงานหนักใช่ไหมจะได้เงินเดือนเยอะๆชีวิตจะได้สบายแต่จริงๆวิธีแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ work ในสมัยนี้แล้ว เพราะว่าการทำงานหนักเนี่ยมันไม่ได้แปลเราจะได้เงินเดือนเยอะขึ้นเนาะแล้วพอเราไม่ได้เงินเดือนเท่าเดิมแต่เราทุ่มเทเวลามากขึ้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็ไม่ช่วยให้เรารวยขึ้น ข้อ 9เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะทำงานเพื่อเงิน มันแปลว่าเรากำลังให้อำนาจกับเจ้านายเราหรือบริษัทของเรา แต่ถ้าเงินเนี่ย มันทำงานให้กับเรา เราก็เป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้อันนี้ถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คงรู้นะว่าทุกวันนี้ก็คือเจ้านายกับบริษัทควบคุมอยู่ตลอดเพราะทำงานเพื่อเงินมันก็เป็นแบบนี้แหละ ข้อ 10 ก็คือโอกาสที่ดีๆเนี่ยมันมักจะไม่ได้เห็นด้วยตานะแต่มันต้องเห็นด้วยใจของเราว่าเฮ้ยเราศึกษามาแล้วเรารู้ว่าอย่างนี้เป็นอย่างนี้แหละมันมักจะเป็นโอกาสที่ซ่อนอยู่เสมอ ข้อ 11 เขาบอกว่า ขนาดของการประสบความสำเร็จของเราเนี่ยมันสามารถที่จะวัดได้ด้วยว่าเราอยากได้สิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหนฝันเราใหญ่มากแค่ไหนและเราอะสามารถที่จะรับกับความผิดหวังระหว่างทางเนี่ยได้มากไหมอันนี้ถ้าใครเป็นคนทำธุรกิจเนี่ยก็จะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดี ข้อ 12 ก็คือในโลกความเป็นจริงอะนะ คนที่เก่งหรือคนที่ฉลาดเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบผิดพลาดแล้วก็เรียนรู้คือไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดพลาดนะแต่ในโรงเรียนเนี่ยคนที่เก่งก็คือคนที่ไม่เคยทำผิดมันต่างกันเพราะฉะนั้นการที่เราเรียนเก่งไม่ได้แปลว่าเราจะอยู่รอดในสังคมได้ดี ข้อที่ 13 ก็คือ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะให้ความสำคัญกับที่เรียนใช่ไหมว่าเรียนจากที่ไหนมาเรียนจบที่ไหนใช่ไหมซึ่งจริงแล้วเนี่ย ความรู้ทางด้านการเงินเนี่ยมันสำคัญมากกว่านั้นอีกนะแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยก็คือมักจะลืมสอนอ่ะมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเรียนที่ไหนมา ข้อ 14 ก็คือคนเราเนี่ยก็จะต้องแบบ ตื่นแล้วก็เข้าใจนะว่าเฮ้ยชีวิตเนี้ย มันไม่ได้แบบมานั่งรอเรานะถ้าเราอยากได้อะไรเนี่ยเราก็ต้องแบบลุกขึ้นมาแล้วก็ทำมันให้เกิดขึ้นจะมารอให้ชีวิตโยนนู่นโยนนี่มาให้อ่ะมันไม่เกิดขึ้นหรอก ข้อ 15เขาบอกว่าอนาคตของเราเนี่ย จะถูกสร้างจากสิ่งที่เราทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ที่เขาพูดแบบนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาบอกว่าให้ทำนู่นสิทำนี่สิบอกโอ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพรุ่งนี้มันไม่เคยมาถึงเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอะไรในวันนี้เนี่ยอนาคตของเราก็กำลังถูกสร้างอยู่ ข้อ 16 เขาบอกว่าการที่คนเนี่ยชอบเงินรักเงินอยากมีเงินเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคนคนนั้นเป็นคนที่แย่นะแต่การที่ไม่มีเงินอันเนี้ยคือแบบแย่จริง ข้อ 17 อย่าให้ความกลัวว่าจะเสียนู่นเสียนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้แบบตื่นเต้นกับชัยชนะใช่ไหมยกตัวอย่างง่ายๆก็คือสมมติบางคนที่ลงทุนเนี่ยแต่กลัวขาดทุนก็จะไม่ได้แบบ enjoy กับสิ่งที่ได้เงินได้กำไรที่แบบเป็น winning ที่เรามีอย่างเงี้ยข้อ 18 เขาบอกว่าคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะลงทุนเงินของเขาใช่ไหมแล้วก็ใช้เงินที่เหลือแต่คนรวยเนี่ยก็มักจะใช้เงินทั้งหมดแล้วก็ลงทุนในสิ่งที่เหลือเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นคนรวยเนี่ยเงินเดือนออกรอบนี้ปุ๊บอย่าลืมลงทุนก่อนเลยแล้วค่อยใช้สิ่งที่เหลือไม่ใช่ใช้หมดแล้วค่อยเอาเงินที่เหลือมาลงทุนข้อ 19เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะรับมือกับความกลัวหรือความอยากได้ในชีวิตของเราเนี่ยแล้วเรารวยใช่ไหมเราก็คือเป็นแค่ทาสของเงินที่มีเงินเยอะแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นคนรวยได้เนี่ยอย่ากลัวอะไรมากเกินไปแล้วก็ต้องเขาเรียกควบคุมสิ่งที่เราอยากได้ให้ได้อะถ้าอยากได้แต่ของที่ไร้สาระเนี่ยมันก็คือเราก็เป็นทาสของเงินอยู่ดีข้อ 20เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมี passive income แล้วก็มีรายได้เนี่ยจาก portfolio ก็คือจากการลงทุนนะเนาะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตชีวิตคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยลองทำดูนะข้อ 21เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำงานมาทั้งชีวิตอะเพื่อความแบบมั่นคงความปลอดภัยแล้วก็ไม่ทำตามความฝันเพราะว่าอยากจะแค่มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยซึ่งอันเนี้ยเขาไม่เห็นด้วยข้อ 22 ก็คือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมันมีแต่สิ่งที่ไม่รู้ที่ทำให้คนกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงข้อ 23 สิ่งที่เป็นคำที่แบบเขาเรียกนะทำลายชีวิตคนคนหนึ่งอะมากที่สุดก็คือคำว่าพรุ่งนี้เพราะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ว่าคนชอบคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเดี๋ยวพรุ่งนี้อย่างงู้นพรุ่งนี้อย่างนี้คือไม่ได้ใส่ใจกับปัจจุบันไงมัวแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ก็เลยทำให้ชีวิตเนี่ยไม่ดีข้อ 24 คือถ้าเกิดอยากจะรวยเนี่ยก็คือต้องเซิร์ฟผู้คนให้มากเซิร์ฟผู้คนก็คือว่าเป็นคนที่สมมตินะออกสินค้าที่สามารถที่แก้ปัญหาให้คนได้เยอะหรืออย่างสมมติมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ยทำแพลตฟอร์มที่คนหลายๆคนใช้ยิ่งเราทำให้คนใช้มากเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะรวยมากขึ้นเท่านั้น ข้อ 25 เขาบอกว่าความสามารถที่สำคัญที่สุดในการทำธุรกิจเนี่ยก็คือความสามารถในการขาย ข้อ 26 ยิ่งคนคนหนึ่งอ่ะหาความมั่นคงในชีวิตมากเท่าไหร่ เขาอ่ะก็จะยิ่งแบบ give up control ของชีวิตเขามากขึ้นเท่านั้น คือพูดง่ายๆนะ ยิ่งอยากจะได้ความมั่นคงในชีวิตอะแต่กลับควบคุมชีวิตไม่ได้เลย ก็คือเหมือนการทำงานประจำนี่แหละ ข้อ 27 เขาบอกว่าความสำเร็จเนี่ยก็คือเป็นครูสอนที่ดีนะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นครูสอนที่แย่มาก เพราะว่าคนเรามักจะเรียนรู้เมื่อเราล้มเหลว เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ากลัวที่จะล้มเหลว ข้อ 28 ก็คือสิ่งที่เราเลือกที่เราตัดสินใจเนี่ยมันก็คืออนาคตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ต้องตัดสินใจอะไรที่สำคัญเนี่ยให้ใช้เวลาแล้วค่อยๆตัดสินใจเลือกให้ถูก ข้อ 29 ก็คือ เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราอ่ะไม่สามารถทำมันนี้ได้ คนอื่นนะเขาคิดว่าเขาทำได้ เช่นสมมติถ้าเกิดเรื่องงานเนาะหัวหน้าโยนงานนะให้บอกว่าอ่ะไปทำอันนี้เราบอกทำไม่ได้อ่ะคนอื่นเขาทำได้แล้วเขาพร้อมที่จะได้รับผลตอบแทนหรือว่าเจริญไปมากกว่าเรา ข้อ 30 ถ้าเราเปลี่ยนสิ่งที่เราโฟกัสนะจากการแบบต้องหาเงินใช่ไหมมาเป็นการที่เราเนี่ยจะบริการผู้คนยังไงให้ได้ดียิ่งขึ้นทำ product อะไรที่เซิร์ฟคนได้มากขึ้น เงินมันก็จะมาเอง ข้อ 31 เขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่คนรวยส่วนใหญ่เนี่ยรวยขึ้น คนจนส่วนใหญ่จนลง แล้วก็คนที่เป็นคนชั้นกลางเนี่ยก็เขาเรียกอะไรนะ struggle อะกับหนี้ก็เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยมันไม่ได้เคยถูกสอนที่โรงเรียนนะ แต่ส่วนใหญ่เขาสอนกันที่บ้านก็คือคนรวยเขาก็จะสอนลูกเขาว่าต้องใช้เงินยังไง ข้อ 32อ่ะก็คือว่าคนส่วนใหญ่นะที่ทำงานเนี่ยก็มักจะแบบมีความกลัวใช่ไหมก็เลยทำให้เขาเนี่ยยังคงทำงานประจำทำงานแบบเดิมๆอยู่ แล้วก็เขาเนี่ยมักจะกลัวว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไม่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวไม่มีเงินจ่ายหนี้นะ เดี๋ยวจะถูกไล่ออกนะ เดี๋ยวจะมีเงินไม่พอนะ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยก็คือมัวแต่กลัวนี่แหละ ก็เลยไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น หรือก็ยังทำงานประจำซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ against การทำงานประจำนะเพราะว่างานประจำเนี่ยมันให้รายได้ที่เท่าเดิมตลอดเวลาใช่ไหมไม่เหมือนกับการทำธุรกิจหรือการลงทุนที่ให้รายได้ที่ไม่จำกัด ข้อ 33 ก็คือว่าความฉลาดเนี่ยนะมันสามารถที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ผลิตเงินได้ ซึ่งถ้าเรามีเงินแต่เราไม่มีความรู้เนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปอ่ะคือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคนที่มีเงินแต่ใช้เงินไม่เป็นเดี๋ยวเงินก็หายเหมือนคนที่ถูกหวยแล้วก็เสร็จแล้วกลับมาจนอีกครั้งหนึ่งในปีหรือ2ปีข้างหน้าอย่างเงี้ย ข้อ 34 เขาบอกว่า ไอเดียเนี่ยมันมีไอเดียแบบที่ เร็วแล้วก็แบบที่ช้าใช่ไหมซึ่งไอเดียมันก็เหมือนกับรถไฟนี่แหละ เพราะฉะนั้นน่ะเมื่อเวลาที่มันเป็นเรื่องของเงินเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือชอบเดินทางในสู่ทางที่แบบหาเงินได้ช้าๆแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นคนอื่นน่ะ ทำวิธีทำเงินได้เร็วๆแล้วก็มองผ่านไปแล้วก็ไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้เนี่ยก็ต้องหาวิธีที่จะทำเงินได้เร็วหาเงินให้ถูกได้วิธี ข้อ 35 เขาบอกว่า คนที่ทำงานส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะทำงานให้หนักมากพอที่จะทำให้ถูกไล่ออกนี่แหละ ส่วนเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็จะจ่ายเงินแค่พอให้ไอ้คนคนนั้นน่ะมันไม่ลาออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำงานอยู่ก็คิดเรื่องนี้ดีๆนะมันก็มีความสำคัญเหมือนกัน ข้อ 36 ก็คือ ถ้าเราเนี่ยนะ ก็คอยโทษคนอื่นหรือคอยโทษสิ่งข้างนอกอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราก็คือปัญหานี่แหละเพราะฉะนั้นปัญหามันก็จะไม่ถูกแก้ไขถ้าสมมติว่าเรามัวแต่โทษคนอื่นซึ่งถ้าเกิดคิดเรื่องนี้ดีๆถ้าไปอ่านหนังสือพวกแบบ เขาเรียกอะไรนะ self development เยอะๆเนอะเขาก็จะบอกเลยว่า สิ่งที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยคือตัวเราเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะแก้ไขอะไรอะแก้ที่ตัวเราเองเราต้องแบบ take control ชีวิตของเราอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษเศรษฐกิจถ้าเรายังดีไม่พอมันก็เป็นที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปแบบโทษคนอื่นอย่าบ่นอย่า complain ลองฝึกดูแล้วชีวิตก็จะดีขึ้น ข้อ 37 เขาบอกว่า ความแตกต่างระหว่างคนรวยคนจนเนี่ยก็คือวิธีที่เขาใช้ เวลาใช่ไหมคนรวยเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาไปสร้างผลงานที่มันมี impact แต่ในขณะที่คนจนเนี่ยก็มักที่จะดูทีวีทำอะไรที่มันไม่มีสาระเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากเป็นคนรวยลองใช้เวลาให้มีประโยชน์มากขึ้น ข้อ 38 เขาบอกว่าคนรวยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโฟกัสที่สินทรัพย์ใช่ไหมว่าเอ๊ะฉันต้องทำยังไงจะสร้างสินทรัพย์มาเพิ่มหรือสร้าง asset มาเพิ่ม ในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะโฟกัสที่ว่ามีรายได้เท่าไหร่ ข้อ 39 ก็คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆอ่ะก็เพราะว่าเขากลัวว่ารายได้เขาอ่ะก็จะปรับตัวลดลง ข้อ 40 เขาบอกว่าคนเราส่วนมากนะ ก็คือมี potential หรือว่ามีความสามารถเนี่ยที่มากมายมหาศาลจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ยก็คือ เขาเรียกอะไรนะมีความสามารถแล้วก็เก่งอะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ใช้ความสามารถของตัวเองได้เต็มที่เนี่ยก็เพราะว่าความข้องใจในตัวเองนี่แหละว่าฉันไม่ได้เก่งหรอกฉันไม่ได้ดีหรอกถ้าสมมติเราคิดว่าเราเก่งแล้วเราก็ดีเนี่ยเราก็จะดึงความสามารถของเราทั้งหมดเนี่ยออกมาใช้ได้ ข้อ 41 เขาบอกว่าการที่เรามี mentor ในชีวิตหรือว่าในธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากก็คือเป็นคนที่คอยแนะนำเรานี่แหละเหมือนเป็น personal coach เพราะเขาบอกว่าชีวิตเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรคนเดียวก็ได้นะหลายคนเนี่ยเขาก็เคยอยู่ในจุดที่เราเป็นนี่แหละพอเขาทำได้ปุ๊บเนี่ยเขาก็อยากที่จะแบบ เขาเรียกนะแนะนำคนอื่นส่งต่อประสบการณ์ดีๆมาให้กับ คนที่อยู่ในจุดเดียวที่เขาเคยเป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นลองไปหาดูถ้าใครยังไม่มี ข้อ 42 เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าชีวิตคุณเนี่ยยังไม่ดีนะลองไปสังเกตดีๆ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าพ่อแม่แฟนหรือว่าลูกหรอกที่มันทำให้คุณไม่ดีมันก็คือเป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ขัดขวางความเจริญของตัวเองอยู่ลองไปสังเกตดูได้ ข้อ 43 เขาบอกว่าโลกทุกวันนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะสิ่งที่เรารู้บางครั้งมันก็ไม่เพียงพอล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันก็คือเราเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ข้อ 44 เขาบอกว่าการที่เราจะมานั่งบ่นเรื่องชีวิตปัจจุบันน่ะมันไร้ค่ามากอ่ะ คือ เราอ่ะต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยฉันจะต้องทำยังไงเพื่อแก้ไขปัญหาชีวิตในปัจจุบันทำชีวิตให้ดีขึ้นอันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญ ข้อ 45 เขาบอกว่า financial freedom เนี่ยมันมีได้นะสำหรับคนที่เรียนรู้เรื่อง financial freedom แล้วก็พร้อมที่จะทำงานเพื่อให้ได้มันมา การที่จะมี financial freedom ได้มันไม่ใช่ว่าแบบโหต้องทำงานได้เงินเดือนเยอะๆมันคือเราต้องรู้จักให้เงินไปทำงานแทนเราคือเราอาจจะทำงานไปก่อนก็ได้นะแต่ให้เงินช่วยทำงานด้วย ข้อ 46 เขาบอกว่า คีย์หลักของ financial freedom เนี่ยหรือการที่จะแบบรวยอ่ะ ก็คือว่า เราเนี่ยมีความสามารถ ที่จะ convert รายได้ที่เรามีอยู่วันนี้เนี่ย ไปเป็น passive income หรือเปล่าหรือไปเป็น portfolio income ก็คือไปลงทุนหรือเปล่าถ้าเราเอาเงินที่เราหาได้ในวันนี้เนี่ยไปลงทุนไปสร้างกระแสเงินสดเพิ่มเติม อันเนี้ยมันก็จะทำให้เรามี financial freedom ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ข้อ 47 เขาบอกว่า บางครั้งเนี่ยสิ่งที่มันแบบใช่สำหรับชีวิตเราในช่วงบางช่วงเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่ในบางช่วงก็ได้นะสมมติยกตัวอย่างว่าในช่วงที่เราเป็นนักเรียนเนี่ยถ้าเราเรียนเก่งสอบได้ที่1อ่านหนังสือเยอะๆแปลว่าเราเก่งแต่พอจุดที่ทำงานนะมันไม่ได้แปลว่าเราอ่านหนังสือเยอะแล้วเราจะเก่งหรือแปลว่าเราเรียนเก่งเราจะทำงานเก่งมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเข้าใจผิด ข้อ 48 ก็คือว่าความแตกต่างระหว่างความจนกับความแบบ ล้มละลายเนี่ยมันต่างกันนะ คือถ้าแบบสมมติเราล้มละลายนะมันก็คือแค่ชั่วคราวอะแต่ความจนเนี่ยมันตลอดคำว่าล้มละลายก็คือแบบ broke นะภาษาอังกฤษ broke คือแบบก็ช่วงนี้มันไม่ไหวอะเราก็เปลี่ยนได้แต่ความจนที่เป็นความจนที่เราแบบมี mindset ที่มันไม่ดีอ่ะอันเนี้ยมันติดตัวไปตลอดแล้วก็เปลี่ยนได้ยากมาก ข้อ 49 เขาบอกว่าเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งเลยนะที่คนส่วนมากไม่รวยเนี่ยเพราะว่าเขากังวลมากไปในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น คือกลัวนะว่าเฮ้ยแล้วถ้าอันนั้นเกิดขึ้นอันนี้เกิดขึ้นอันนู้นเกิดขึ้นคือมัวแต่กังวลไงชีวิตก็เลยไม่ได้รวยสักที ข้อ 50 เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยนะอยากที่จะแบบ ไป next level อ่ะก็คือสมมติว่าแบบทำชีวิตให้ดีขึ้นให้เก่งขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องคิดเราก็ทำอะไรที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยเป็น สมมติถ้าคนบอกว่าทุกครั้งก็ไปทำงานวันละ8ชั่วโมงกลับบ้านมาเสาร์อาทิตย์ก็นอนพักผ่อนออกไปเที่ยวดูทีวีถ้าอยากที่จะ up level ตัวเองเนี่ยลองทำอะไรที่มันไม่เหมือนดูเสาร์อาทิตย์เนี่ยเลิกดูทีวีเลิกเที่ยวแล้วลองมาใส่ใจในการพัฒนาตัวเองหรือหา skill ใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตเนี่ยปรับตัวได้ดียิ่งขึ้น ข้อ 51 เขาบอกว่าคนเราชีวิตอะเกิดมาครั้งเดียวนี่แหละ ลองใช้ชีวิตในอย่างที่แบบ ทำให้มันดีมากอะทำให้ชีวิตของเราอะมันเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้เลย ข้อ 52 เขาบอกว่าถ้าตอนที่อายุ 40 หรือ 50 เนี่ย คุณยังไม่ได้แบบมีอิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเอ๊ะอยู่ผิดประเทศหรือเปล่าหรือจังหวะนั้นมันเป็นช่วงเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่าแต่มันแปลว่าทั้งชีวิตคุณเนี่ย แผนที่วางไว้เนี่ยมันผิดพลาดก็คือคุณทำงานไปทั้งชีวิตแล้วก็ยังไม่รวยนี่แหละ ข้อ 53 ก็คือ ให้รู้นะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนและเราอ่ะอยากที่จะไปตรงไหน และถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะไปตรงนั้นน่ะก็สร้างแผนว่าจะต้องไปตรงนั้นยังไงเช่นสมมติตอนนี้อาจจะมีเงินอยู่100,000แล้วบอกว่าอยากมีเงินล้านหนึ่ง คือรู้ว่าตรงเนี้ย100,000ใช่ไหมสิ่งที่อยากไปคือล้านหนึ่งจะต้องทำยังไงจากแสนเป็นล้านแล้วก็ลงมือทำ ข้อ 54 ก็คือการที่เราเนี่ยไม่รู้เนี่ย หรือว่าแบบไม่ได้มีการศึกษาในบางเรื่องเนาะมันแพงกว่าการที่เราอะ ต้องแบบได้มีความรู้อีกอันนี้แปลง่ายๆนะก็คือ สมมติถ้าคนที่คิดว่าหนังสือราคา 1,000 บาทแพงเนี่ยลองคิดดิ ว่าถ้าเราไม่เสีย 1,000 บาทนั้นแล้วเราไม่รู้อะมันแพงกว่าอีกนะ ข้อ 55 เขาบอกว่า asset หรือว่าสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราเนี่ย ก็คือความคิดแล้วก็สมองของเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยเทรนความคิดของเราดีๆเนี่ยเราสามารถที่จะแบบสร้างเวลหรือว่าสร้างเงินได้เยอะมาก ข้อ 56 เขาบอกว่า สิ่งที่สำคัญมากนะก็คือ การที่เราเนี่ยจะสร้างรายได้มากกว่าการที่เราจะไปคัดค่าใช้จ่าย เหมือนกับว่าสมมติถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีอ่ะก็คือไม่ใช่ว่าเอ้ยเราคัดความฝันเราให้เล็กลงแต่เราอ่ะต้องสร้างความแบบ พยายามของเราการลงมือทำให้มันหนักเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรวยเนี่ยอย่าไปคิดว่าเอ้ยต้องลดค่าใช้จ่ายแต่ให้หาวิธีการเพิ่มรายได้เนี่ยก็จะรวยได้มากกว่า ข้อ 57 เขาบอกว่า อย่าไปยึดติดกับเงินมากเวลาทำงานเนี่ยให้ทำงานเพื่อเรียนรู้อย่าทำงานเพื่อเงินให้ทำงานเพื่อความรู้และเดี๋ยวความรู้เนี่ยมันจะสร้างเงินมาให้เราทีหลังเอง ข้อ 58 เขาบอกว่าส่วนมากนะโรเบิร์ตเนี่ยเขาก็จะเจอแต่คนที่แบบโอ้ busy มาก ทั้งยุ่งไม่มีเวลาที่จะดูแลเงินของตัวเอง ยุ่งไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง ซึ่งจริงๆอ่ะปัญหามันก็คืออันเดียวกันนะก็คือว่ายุ่งมากไม่ใส่ใจชีวิตตัวเอง แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบเจอสิ่งที่ยากอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครคิดว่าไม่มีเวลาดูแลความรวยไม่มีเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ย ลองเปลี่ยนดูเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีสุขภาพที่ดีไม่รวยเราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็ suffer ข้อ 59 เขาบอกว่า ทั้งสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายของเราเนี่ยมันมี financial cost นะ อย่าแบบไม่สนใจมัน ก็คือพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคนที่เครียดมากๆเนี่ย หรือแบบสภาพจิตใจไม่ดีเนี่ย อันนี้มันก็จะต้องจ่ายเงินเหมือนกันนะ ก็คือแบบอาจจะหาเงินได้น้อยเพราะว่าสมองเราไม่โอเค จิตใจเราไม่อยากทำงาน หรือเราอาจจะต้องไปปรึกษาหมอใช่ไหม หรือคนที่สุขภาพ ร่างกายไม่ดีเนี่ย ก็มี cost เหมือนกัน เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวต้องกินอาหารเสริม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็น hidden cost ที่มองไม่เห็น แต่ก็ต้องใส่ใจในสุขภาพแล้วก็จิตใจของตัวเอง ข้อ 60 อันนี้ดีมาก เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบ blame คนอื่น คุณก็เป็นคนที่ lame มาก ก็คือแบบ คุณเป็นคนที่แย่ ถ้าคุณชอบ blame หรือว่าชอบโทษคนอื่น 61 ก็คือให้ดูว่าคนที่มันไม่ได้เรื่องอ่ะมันทำอะไร แล้วเราก็ทำตรงข้ามกับเขา ข้อ 62 ก็คือสิ่งเดียวที่ทำให้ชีวิตคุณยังไม่ได้ดีขึ้นอ่ะ ก็คือตัวเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นหยุดขัดขวางตัวเองได้แล้ว ทำให้ตัวเองเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้น ข้อ 63 เขาบอกว่าโลกเนี่ย มันเต็มไปด้วยคนฉลาดแต่จน <laughs> ก็คือคนที่แบบรู้แหละ ไอ้นั่นก็รู้ ไอ้นี่ก็รู้ แต่พอเสร็จเราไม่เคยบริหารเงินตัวเองได้ดีเลย ข้อ 64 เขาบอกว่าเขาไม่สนใจนะ ว่าคนจะคิดยังไงกับเขา มันไม่ใช่เรื่องของเขาอะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่เขาอะคิดยังไงกับตัวเอง อันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญกว่า ข้อ 65 เขาบอกว่า ถ้าเกิดสมมุติอะ ว่าคุณต้องการจะพัฒนาตัวเองให้ดี ต่อให้ไฟไหม้อะคุณก็ไม่รู้สึกว่าแบบเจ็บปวด แต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ต้องการพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดี ยืนอยู่ใกล้ๆไฟอะ ยังไงต่อให้เราไม่ได้อยู่ในไฟอะ แต่มันก็จะ burn เราอยู่ดี คือเรื่องนี้มันหมายถึงว่าแบบ คือแปลอย่างนี้ละกัน สมมุติว่า ถ้าคนที่พัฒนาชีวิตตัวเองเนาะ ต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีอ่ะ มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าคนที่แบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ต่อให้เศรษฐกิจดีอ่ะ เขายังลำบากเลย อันนี้ถ้าแปลมันก็จะเข้าใจแบบนี้มากกว่าเนาะ ข้อ 66 เขาบอกว่าชีวิตของเราเนี่ย ว่าวันนี้เป็นยังไงนะ มันก็ reflect นี่แหละว่า standard ของเราเป็นยังไง บางคนเนี่ยก็ standard ไม่ได้สูง อาจจะบอกว่า ชีวิตฉันเป็นยังไงก็ได้ ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส ก็คืออาจจะอยู่ในแบบบ้านที่ต้องเช่าใช่ไหมบ้านก็รก หรือว่าแบบมีเงินน้อยๆเพราะว่าไม่สนใจ แต่ถ้าคนที่เขาแบบมีชีวิตที่ดีเนอะก็คือมีเงินเก็บใช่ไหมอยู่ในบ้านที่สะอาด หรืออยู่ในบ้านที่แบบปลอดภาระหนี้เนี่ยก็แปลว่าเขามี standard ที่สูงดูแลตัวเองได้ดี เพราะฉะนั้นน่ะลองมองชีวิตตัวเองดูดีๆว่าชีวิตวันนี้เป็นยังไง standard ของเราเนี่ยต้องถูกยกระดับขึ้นมาหรือเปล่า ข้อ 67 เขาบอกว่าถ้าเราไม่สามารถควบคุมปากของเราได้นะเราก็จะไม่สามารถควบคุมอนาคตของเราได้ เพราะฉะนั้นการควบคุมปากก็คือไม่พูด negative เรื่องคนอื่น ไม่พูดเรื่องคนอื่น ไม่ complain ไม่ blame เอาปากพูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญ ฝึก sales skill อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเปลี่ยนชีวิตได้ ข้อ 68 ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า เวลาที่เราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยนะ เราก็จะเรียนรู้ว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แย่ก็คือสอบตกสอบไม่ผ่านใช่ไหม แล้วเราก็จะถูกลงโทษ แต่จริงๆในชีวิตของมนุษย์เนี่ย เราถูกดีไซน์มาว่าคนเราจะเรียนรู้เนี่ยก็ต่อเมื่อทำผิดพลาด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ทำอะไรผิดพลาด อย่าเพิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง ลองมองเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาด ลองเรียนรู้และพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีเสมอ เราได้เรียนรู้อะไรและเราก็สามารถที่จะโตแล้วก็พัฒนาได้เพิ่มมากขึ้น